สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
นับเป็นเหตุการณ์สุดสะเทือนขวัญหลังจากอดีตนายตำรวจก่อเหตุกราดยิงในศูนย์เด็กเล็กอุทัยสวรรค์ ตำบลอุทัยสวรรค์ อำเภอนากลาง จังหวัดหนองบัวลำภู ซึ่งมีเสียงจากประชาชนออกมาวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้อย่างหนัก โดยเพจข่าวสารต่างๆได้มีการอัปเดตคลิปที่พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ตอบคำถามนักข่าวในเรื่องที่ว่าคิดเห็นอย่างไรที่ผู้ก่อเหตุกราดยิงหนองบัวลำภูเป็นอดีตตำรวจ ซึ่งพลเอกประวิตรตอบว่าจะให้ทำยังไงก็คนมาติดยาอะ กลายเป็นประเด็นดราม่าในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันที ขณะที่หนูเล็กก่อนบ่ายนักแสดงตลกชื่อดังได้เข้ามาคอมเมนต์ในเพจข่าว Up to You ระบุว่าทำอะไรไม่ได้คิดอะไรไม่ออกก็ออกไปไม่ควรอยู่ทำเอาชาวเน็ตไลค์และคอมเมนต์วิจารณ์อย่างร้อนแรง